น้ำผึ้งที่มันสนุกจริงๆสนุกจะไหมวะ เบียนของเธอแค่เนี้ยแต่ฉันต้องการผัวแก่ นี่ไงนึกออกหรือยังเนี่ยมันไง จริงๆกูไม่ได้รักมัน คนอย่างแกไม่มีวันได้ความรักที่ดีจากผู้ชายหรอก เพราะคนอย่างแกต้องวิ่งตามหาความรักไปตลอดชีวิต
วันนี้นะคะเราจะมาทำ How to Make up Look ของสายน้ำผึ้งจากละครเรื่องสามีตีตรานะคะ ด้วยเครื่องสำอาง Etude House ทั้งหมดเลยนะคะ ลุคนี้ได้รับการ request มาจากพี่คิตตี้เมคอัพนะคะ แล้วก็น้องตอนอยสีนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำล่าช้านะคะ โอเค อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้ตัว บี บี ครีมนะคะ แล้วก็นิมออร่าเบอร์สองลงให้ทั่วหน้าเลยนะคะ เป็นการลงรองพื้นนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ sponge ของ Real Techniques นะคะ กดเกลี่ยให้ทั่วหน้าเบาๆนะคะ โอเค หลังจากลง บี บี ครีมแล้วก็ออร่านิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะใช้ Sweet Receipt นะคะ ช็อกโกแลตนะคะ มาทำ shading นะคะ เพราะว่าด้วยด้วยลุคของสายน้ำผึ้งเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นผู้หญิงผิวสีเข้มสีแทนนิดนึงนะคะ สีน้ำผึ้งนิดนึงนะคะ เราก็ต้องสร้างเฉดขึ้นมานะคะ ให้ดูคมเข้มนะคะ ตามลุคของสายน้ำผึ้งเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้แปรงนะคะไล่ดั้งขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้จมูกดูโด่งขึ้นนะคะ เพราะว่าจมูกของเราไม่ได้โด่งเหมือนสายน้ำผึ้งนะคะ เราก็ต้องทำให้โด่งขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะได้ปีกจมูกสันจมูกที่โด่งขึ้นมาแล้วเนาะ ปีกจมูกหายไปสันจมูกโด่งขึ้นนะคะ ต่อไปเราก็ใช้ Sweet Receipt ตัว highlighter นะคะ ลงสันจมูกแบบนี้เลย เพิ่มความโดดเด่นให้กับสันจมูกนะคะ จะได้ดูจมูกโด่งขึ้น แล้วก็ลงตรงใต้โหนก ใต้โหนกตรงนี้ค่ะ ใต้โหนกแก้มนะคะ ใต้ตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หน้าผาก แล้วก็มุมปากนะคะ ห้าจุดนะคะ แบบนี้เลย โอเค จากนั้นเราก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ลากเส้นคิ้วขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ด้วยตัวของดินสอนะคะ มันจะถูกออกแบบมาให้เป็นมุมแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะเขียนง่ายขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ก็ลากเส้นขึ้นมาแบบนี้เลย วันนี้ใช้สีดำเทานะคะ เป็นการสร้างคิ้วขึ้นมานะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็ใช้อีกด้านหนึ่งของของดินสอที่มาในดินสอเป็นแปรงนะคะ เกลี่ยให้มันฟุ้งๆกระจายแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมก็ได้เส้นคิ้วที่ฟุ้งขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะใช้มาสคาร่านะคะ วันนี้ใช้เบอร์ห้านะคะ ปัดคิ้วนะคะ ขึ้นไปแบบนี้เลยนะ ก็ drop สีคิ้วขึ้นมานิดนึงนะคะ จากตอนแรกเป็นสีดำนะคะ ก็จะดูแบบสีแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะใช้ Eyeshadow Cream นะคะ ทาที่เปลือกตาก่อนแบบนี้นะ กดเบาๆนะคะ เพราะว่า Eyeshadow Cream ตัวนี้นะคะ จะทำให้เครื่องสำอางติดทนนาน จากนั้นเราก็จะใช้ Eyeshadow Palette นะคะ ใช้สีน้ำตาลนะคะ เอาแปรงที่เขาแถมมาให้นี่แหละ ลากเป็นเส้นขึ้นมาตรงหางตาแบบนี้นะคะ เป็นตัว C แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เกลี่ยแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ไล่ไปจนถึงหัวตาเบาๆฟุ้งๆกระจายนะคะ เป็นสีน้ำตาล shimmer นะคะ มันก็จะไม่เข้มมากเท่าไหร่นะคะ ทำเป็นตัว C นิดนึงนะคะ แบบนี้วนๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวฟองน้ำตัวนี้มันจะแพ็คให้สีอายแชโดว์ชัดขึ้นนะคะ มันจะดูไม่ฟุ้งนะคะ จากนั้นเราก็ใช้สีทองนะคะ แตะที่หัวตานะคะ blend ให้มันทุกอย่างมันกลมกลืนกันนะคะ นี่ ก็จะเป็นน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ไม่เข้มมากนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะ ลงใต้ตาแบบนี้นะคะ ลากมาจนกึ่งกลางตาดำเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ให้มันฟุ้งๆนะคะ โอเค จากนั้นเราก็ใช้สีน้ำตาลเข้มเกือบดำเลยนะคะ ลากเป็นเส้นข้างล่างเบาๆนะคะ ให้ฟุ้งๆนะคะ เพราะว่าลุคของสายน้ำผึ้งเนี่ยจะแฝงไปด้วยความดุนิดนึงนะคะ แล้วก็ บางครั้งก็ดูน่าสงสาร แต่ว่าอีกบางมุมก็ดูร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้มันทุกอย่างดู soft ลงไม่ชัดเจนมากนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ Oh My Eyeliner นะคะ เขียนเป็นเส้น eyeliner เบาๆเล็กๆไม่เยอะมากนะคะ ไม่วิงหางออกไปเยอะด้วยนะคะ โอเค ก็ไปติดขนตาปลอมอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทาลิปนะคะ ลิปมันลิปปาล์มก่อนนะคะ ก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ลิปสติกนะคะ Princess Internet นะคะ Crystal Shine Lip นะคะ รู้สึกว่าจะเป็น พี อาร์ ดี สามศูนย์สอง นะคะ ก็ทาที่ปากแบบนี้เลย ก็จะออกแดงไม่เข้มมากนะคะ ดูเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ดูชายนี้นิดนึง โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับลุคของสายน้ำผึ้งนะคะ ที่ท้องแก่กำลังคลอดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย